ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่หก หัวหน้าพ่อครัว แม้ว่าขุนนางผู้ยิ่งใหญ่จะไม่ใช่ผู้วิเศษแต่ปรมาจารย์อย่างเพนโตก็เป็นข้อยกเว้น การมาเยือนครั้งเดียวจากปรมาจารย์เท่าจะทำให้ชื่อเสียงของโลมาชลาลัยมาสูงขึ้น อย่างไรก็ตามเจ้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร เคเออตันถาม ข้าจะพยายามทำให้ได้ เสียงของซูเย่สดใสและเจิดจ้า ข้าเคยพยายามแล้ว เคเออตันมีรอยยิ้มจางๆนั่นเป็นเหตุผลที่สองที่ข้ามาหาท่านนักเรียนเคเออตันข้าได้ยินมาว่าท่านเคยเรียนที่สถาบันเพนโตในช่วงเวลาสั้นๆ ด้วยการมองการไกลของท่าน ท่านควรตระหนักดีถึงอนาคตที่สดใสที่ผู้วิเศษมี ซูเย่กล่าว เจ้าคงรู้วิธีเปลี่ยนหัวข้อกลับไปที่สิ่งที่เรากำลังพูดถึงก่อนหน้านี้ เคเออตันตอบโดยพยายามควบคุมการสนทนาอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ซูเย่ตอบข้าอยากจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราไม่ใช่แค่ธุรกรรมการเงินแต่เป็นธุรกรรมที่มีมูลค่า คุณค่าของมิตรภาพกับผู้วิเศษที่จะเป็นมีค่ามากกว่าพันอินทรีทองคำ นักปราชญ์ที่มองการไกลจะมองข้ามเงินตราไปได้ สามเหรียญอินทรีทองคำแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่มองการไกลเช่นกัน เคเออตันมีรอยยิ้มที่อ่อนโยนอีกครั้ง ในอนาคตข้าจะเป็นนักปราชญ์อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ข้ามีเพียงการมองการไกลเท่านั้น การแสดงออกของซูเย่ไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่เขาพูด ผู้จัดการวัยกลางคนมองที่ซูเย่อย่างไม่เชื่อ เขาไม่ได้คาดหวังว่าซูเย่จะรักษาสติตัวเองได้ต่อหน้าเคเออตันแม้จะอายุยังน้อย แม้แต่เขาคงไม่มีโอกาสได้ต่อรองกับเคเออตันแบบนี้ เคเออตันยกแขนขึ้นสาวใช้สองคนเอนตัวมาทางเขาทันทีและปรับเสื้อคลุมยาวสีขาวของเขา เขาเงยหน้าขึ้นและพูดว่า เจ้าน่าสนใจมาก บอกสูตรมา แล้วข้าจะให้ราคาที่สมเหตุสมผล แปดร้อย อินทรีทองคำค่าลดราคาลงไปไม่ได้กว่านี้แล้ว ซูเย่แสดงสีหน้าเจ็บปวด ซูเย่เงียบดูเหมือนว่าเคเออตันจะน่าประทับใจกว่าข่าวลือเล็กน้อย เคเออตันสะบัดแขนและสาวใช้ทั้งสองก้าวถอยหลัง ห้าสิบเหรียญอินทรีทองคำและเจ้าต้องช่วยข้าจัดการกับใครบางคนเมื่อความสามารถของเจ้าแข็งแกร่งเพียงพอ เคเออตันกล่าว ซูเย่โต้กลับด้วยน้ำเสียงสุภาพในทันที เอาละห้าสิบอินทรีทองคำและวันนี้ท่านต้องช่วยข้าจัดการกับคนคนหนึ่งก่อน เคเออตันหัวเราะ ช่างเป็นเจ้าสำนวนโวหารเสียจริง ตราบใดที่สูตรของเจ้าทำให้ข้าพอใจได้ข้ายินดีที่จะให้ราคาที่น่าพอใจแก่เจ้ายิ่งกว่านั้นความอดทนของข้าก็ค่อนข้างต่ำถ้าอย่างนั้นให้เราลงนามในสัญญาสี่เทพซูเย่กล่าว ผู้จัดการวัยกลางคนดูโกรธจัดและเขากำลังจะก้าวไปข้างหน้าเมื่อเคเออตันหยุดเขาด้วยสายตาผู้จัดการตัวสั่นด้วยความโกรธแต่เขาไม่ได้เคลื่อนย้ายจากที่ของเขา แน่นอนเจ้าหนุ่มเคเออตันมองไปที่ซูเย่ด้วยความสนใจเล็กน้อย ซูเย่เพียงแค่พยักหน้าแต่ภายในเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างมาก ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้เปิดเผยมูลค่าของซูเย่ เคเออตันไม่เคยทำให้ฆาตกรอย่างลอเลนขุ่นเคืองสำหรับสูตรอาหารอันโอชะที่เขาไม่เคยแม้แต่จะลิ้มรส อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปหากตัวซูเย่เองเป็นผู้วิเศษในอนาคตอันมีค่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของการต่อรองราคาในครั้งนี้ เด็กอายุ สิบหก ปีที่แสดงลักษณะไม่สอดคล้องกับอายุของเขาย่อมมีค่าในสายตาของผู้อื่นอย่างแน่นอน ไม่กี่นาทีต่อมาสาวใช้ก็นำกระดาษหนังลูกวัวและปากกาถ่านมาซูเย่และเคเออตันลงนามในสัญญาสี่เทพและเขียนชื่อของเทพพระเจ้าที่เกี่ยวข้องทั้งสี่เมื่อสิ้นสุดสัญญา เทพองค์แรกคือราชาแห่งสวรรค์ซูสผู้เห็นทุกสิ่ง เทพองค์ที่สองคือเทพแห่งความยุติธรรมเทมิสซึ่งเป็นพยานในสัญญา เทพองค์ที่สามคือเทพผู้พิทักษ์แห่งเอเธนเทพีแห่งปัญญาทีน่าผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในเมือง เทพองค์ที่สี่อาจเป็นเทพแห่งการค้าและผู้ส่งสารเฮอร์มิสหรือเทพแห่งไฟและโรงตีเหล็กวันแคนซูเย่เลือกอย่างหลังและเคเออร์ตันไม่คัดค้าน เนื้อหาของสัญญานั้นเรียบง่ายตราบใดที่อาหารอันโอชะของซูเย่พึงพอใจเคเออร์ตัน เคเออร์ตันก็ต้องตอบสนองคำขอของซูเย่ ภายในขอบเขตที่สมเหตุสมผลถ้าเคเออร์ตันปฏิเสธเขาจะอัญเชิญความพิโรธของเหล่าทวยเทพมา สัญญาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเหล่าทวยเทพสามารถมีผลบังคับใช้ในกรีซจนถึงวันนี้ยังไม่มีใครกล้าขัดต่อสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเทพทั้งสี่ ดังนั้นซูเย่จึงไม่กังวลว่าเคเออร์ตันจะพยายามหลอกลวงเขาด้วยการเล่นคำที่ชาญฉลาดเขาสามารถหานักบวชจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ของสี่เทพเพื่อจัดการเรื่องต่างๆให้เขาได้ หากถึงเวลานั้นสถานการณ์จะไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยเงินเพียงอย่างเดียว อาหารอันโอชนี้จะต้องน่าอัศจรรย์จริงๆข้าไม่ประทับใจอะไรง่ายๆหรอกนะเสียงของเคเออร์ตันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ซูเย่วางหนังลูกวัวไว้ด้านข้างอย่างระมัดระวังและกล่าวว่าข้าไม่ต้องการที่จะโกหกข้ารู้เกี่ยวกับสูตรอาหารอันโอชนี้และวิธีการทำอาหารจานนี้ด้วย แต่ข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะได้ผลทุกครั้งแน่นอนหากเราสามารถสร้างหลายชุดพร้อมกันได้และรับประกันได้ว่าอย่างน้อยหนึ่งชุดจะออกมาอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามข้าต้องการผู้ชายห้าคนที่มีข้อมือว่องไวนอกจากความจงรักภักดีแล้วพวกเขายังต้องเต็มใจที่จะอยู่ในโลมาชลาลัยจนกว่าสูตรจะรั่วไหลไปที่อื่น ดูเหมือนเจ้าจะเข้าใจว่าทำไมข้าไม่เสนอราคาสูงเคเออร์ตันกล่าว ซูเย่ยิ้มถ้าไม่มีใครใช้พลังของจอมเวทในตำนานหรือนักบวชวิหารศักดิ์สิทธิ์ความลับเบื้องหลังความละเอียดอ่อนนี้จะไม่ถูกถอดรหัสในเร็วๆนี้ นอกจากนั้นข้ามีคำขอส่วนตัวในอนาคตข้าอยากจะได้รับอนุญาตให้ซื้ออาหารอันโอชนี้จากร้านของท่านในราคาทุน ตราบใดที่ข้าพอใจทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาฮักเลือกห้าคนที่เราไว้ใจได้เคเออร์ตันกล่าว ในไม่ช้าห้าก็พาผู้ชายมีกล้ามห้าคนเข้ามา เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นความลับโปรดหาห้องเดี่ยวให้เราด้วยซูเย่กล่าวจะดีกว่าถ้าอยู่ใกล้ครัวแน่นอนในฐานะคนที่จะเอ่ยชื่ออาหารอันโอชนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยท่านเคเออร์ตัน ในขณะเดียวกันข้าต้องการหัวหน้าพ่อครัวเพื่อรับผิดชอบในการประเมินท้ายที่สุดข้าให้แต่สูตรเท่านั้นและข้ายังคงต้องการความช่วยเหลือจากเชฟ หากเราต้องการบรรลุถึงความสมบูรณ์แบบหลังจากนี้ข้าจะบอกท่านเกี่ยวกับของเฉพาะที่เราต้องเตรียม ไม่มีปัญหา เคเออร์ตันเหลือบมองไปที่ผู้จัดการวัยกลางคนผู้จัดการวัยกลางคนเดินหน้าเตรียมของทันทีตามที่ซูเย่ถาม ในไม่ช้าซูเย่เคเออร์ตันหัวหน้าพ่อครัวของโลมาชลาลัยและผู้ช่วยทั้งห้าก็เข้ามาในห้องใกล้กับห้องครัวฮักยืนเฝ้าอยู่นอกห้อง ซูเย่สำรวจห้องวางโต๊ะสี่โต๊ะเคียงข้างกันและปูด้วยวัตถุดิบเครื่องปรุงรสจานและช้อนส้อม เคเออร์ตันได้แขวนโคมระย้าวิเศษจากเพดานมันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยที่ใช้คริสตัลเวทมนต์เป็นเชื้อเพลิงโดยแต่ละอันมีราคาห้าสิบเหรียญทอง ซูเย่เลือกตำแหน่งและยืนอยู่ที่นั่นในขณะที่ผู้ช่วยทั้งห้าคนเดินตามและพบที่ที่จะยืนตามโต๊ะ ตรงหน้าซูเย่เคเออร์ตันและมาเอสเตอร์หัวหน้าพ่อครัวนั่งบนเก้าอี้ขณะที่พวกเขารออย่างเงียบๆหัวหน้าเชฟมาเอสเตอร์เป็นคนอารมณ์ร้ายที่มีผิวขาวและมีหนวดสีดำหนาปลายที่ขดขึ้นเล็กน้อยเขาดูอายุเกินสี่สิบนิดและเสื้อผ้าของเขาสะอาดและเรียบร้อย มือของเขาสะดุดตาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาถูกบดบังด้วยบาดแผลและหนังหนาแก่ แต่พวกเขายังคงรู้สึกถึงความละเอียดอ่อนและความสะอาดที่อธิบายไม่ได้ราวกับว่าเล็บทุกอันบนนิ้วมือของเขาได้รับการตัดแต่งอย่างสมบูรณ์มีเพียงส่วนโค้งสีขาวจางๆที่ปลายสุดเท่านั้น พ่อครัวในกรีกโบราณถูกเรียกว่าหัวหน้าพ่อครัวและนอกเหนือจากการทำอาหารแล้วพวกเขายังมีหน้าที่ในการฆ่าสัตว์อีกด้วยพวกเขามีสถานภาพมาก มาเอสเตอร์เป็นคนเดียวในร้านอาหารโลมาชลาลัยที่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้โดยไม่ต้องขออนุมัติจากเคเออร์ตัน เคเออร์ตันจะยอมรับคำแนะนำของมาเอสเตอร์เกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับห้องครัวและมีเหตุผลที่ดีสำหรับสิ่งนั้น แม้ว่ามาเอสเตอร์จะไม่ใช่พ่อครัวที่เก่งที่สุดในเอเธนแต่เขามีสายตาที่มองการไกลและฉลาดในการดมกลิ่นที่สุดจานใดที่เขายกย่องจะต้องเป็นที่นิยมอย่างมากในขณะที่จานใดๆที่เขาไม่ชอบจะไม่มีวันจับมัน เคเออร์ตันได้รับการยกย่องสำหรับอาหารใหม่ทุกจานที่โลมาชลาลัยพัฒนาขึ้น หากมีการแข่งขันเพื่อชิมอาหารในกรีซมาเอสเตอร์จะเป็นแชมป์อย่างแน่นอน